POP Focus
จากการทำงานมากกว่า สี่ ปี และหลากหลายเพลงคุณภาพที่อัดแน่น วันนี้ Lomosonic พร้อมแล้วกับอัลบั้มใหม่ Echo and Silence ที่ให้เพื่อนๆชาวป๊อปได้พิสูจน์ฝีมือกันตลอดทั้งเดือนนี้ใน POP Focus Lomosonic
ที่ได้บอกไป อยู่ที่เธอนั้นอยากจะรักแค่ไหน
รวมตอบคำถามลุ้นรับของรางวัลสุดป๊อปจำนวนหนึ่งรางวัล จากสี่หนุ่ม Lomosonic ว่า คุณชอบเพลงไหนของพวกเขามากที่สุด พิมพ์ พี เอฟ เว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่แปดศูนย์หกเจ็ดแปดเก้า ถึงเวลาที่จะบอกความรู้สึกของวันนี้ ว่าเพื่อนๆชาวป๊อปอยากจะรักพวกเขาแค่ไหน POP Focus Lomosonic